พูดถึงเรื่องความสวยความงามแล้วนั้น ใครๆก็อยากสวยอยากงาม อยากเป็นที่หนึ่งกันทั้งนั้น แต่ก็ไม่แปลกถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเช่นเรา แต่หากเราภิกษุนั้น เกิดอยากมีความงามแล้วโอ้อวดกัน จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเล่าเรื่องนำเรื่องราวของภิกษุสองรูปที่ไม่เจริญอสุภกรรมฐานแล้วหลงในรูปต่างทะเลาะกันในเรื่องของความงาม มาเล่าสู่ทุกคนฟัง เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปฟังกันเลยค่ะ ในอดีตกาล ณ วิหารเชตวัน เมืองสาวัตถี มีภิกษุสองรูปทะเลาะกันอยู่สม่ำเสมอ ด้วยเรื่องที่ว่าใครงามกว่าใคร ทั้งสองรูปนั้นต่างก็บอกว่าตัวเองนั้นน่ะรูปงามกว่าใคร ทะเลาะกันเรื่องนี้อยู่หลายครั้ง เพราะภิกษุทั้งสองรูปไม่เคยเจริญอสุภกรรมฐานเลย ทำให้หลงแต่ในรูปโฉมของตน ทะเลาะกันไม่สามารถที่จะตกลงกันได้ว่าใครรูปงามกว่าใคร จนมองไปเห็นพระเถระรูปหนึ่ง จึงตัดสินใจชวนกันไปหาพระเถระ เพื่อที่จะให้พระเถระแก่รูปนั้น ตัดสินว่า ภิกษุรูปใดงามเป็นที่หนึ่ง เมื่อคิดดังนั้นแล้วก็จูงมือกันเดินเข้าไปหาพระเถระแก่ เล่าความที่ตนทั้งสองนั้น ทะเลาะกันว่าใครงามกว่าใคร และไม่สามารถที่จะตัดสินกันได้ ขอให้พระคุณเจ้าช่วยตัดสินให้หน่อย พระเถระแก่เมื่อได้ฟังภิกษุทั้งสองรูปพูดเช่นนั้น ก็กล่าวตอบกลับไปว่า พวกท่านทั้งสองรูปนั้น ต่างก็มีความงามไม่แพ้กัน แต่ถ้าจะให้เราตัดสิน เราคิดว่าผู้ที่งามที่สุดนั้น ก็คือเรานั่นแหละ เมื่อภิกษุทั้งสองรูปได้ฟังคำตัดสินของพระเถระก็ไม่พอใจที่พระเถระตัดสินเข้าข้างตนเอง พากันเดินจากไป แต่ก็ยังไม่วายที่จะทะเลาะกันในทุกๆวัน ทำให้เราภิกษุเห็นพฤติกรรมของภิกษุรูปนี้ ได้นำเรื่องราวของภิกษุทั้งสองรูปไปเล่าในโรงธรรมสภา ถึงพฤติกรรมที่ภิกษุไม่เจริญอสุภกรรมฐานและทำให้ลุ่มหลงในรูปของตน เหล่าภิกษุในโรงธรรมสภาพูดคุยถึงเรื่องภิกษุสองรูปนี้กันอยู่นาน จนทำให้พระบรมศาสดาได้ยินในทิพยจักษุ พระองค์จึงถามภิกษุเหล่านั้นว่าพวกท่านสนทนากันด้วยเรื่องอะไร ภิกษุทั้งหลายจึงเล่าให้พระบรมศาสดาฟังถึงเรื่องที่ภิกษุสองรูปนี้ไม่เจริญอสุภกรรมฐานแล้วหลงในรูปทะเลาะกันว่าใครนั้นงามกว่าใคร พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่บัดนี้เท่านั้นที่ภิกษุสองรูปนี้ทะเลาะกันด้วยเรื่องความงาม แต่เมื่อก่อนนั้นก็เคยเป็นเช่นนี้มาแล้ว ภิกษุทั้งหลายจึงได้ทูลอ้อนวอนให้พระบรมศาสดาเล่าอดีตการของภิกษุสองรูปนี้ให้ฟังว่า ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งที่มีแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกัน คือแม่น้ำคงคาและแม่น้ำยมุนา ทั้งสองแม่น้ำนี้มีปลาสองตัวที่คิดว่าตัวเองสวยงามยิ่งกว่าใครๆ ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในฝั่งแม่น้ำคงคา อยู่มาวันหนึ่ง ปลาที่อาศัยอยู่ฝั่งแม่น้ำคงคา คิดขึ้นมาว่าเราเนี่ยงามกว่าใครๆ ทั้งร่างกายของเราก็ยังแข็งแรงมากกว่าใครๆ ไม่ควรที่เราจะว่ายน้ำอยู่แต่ในฝั่งแม่น้ำคงคา ถ้าเช่นนั้นวันนี้เราเนี่ยจะว่ายให้ไปไกลกว่าเดิม เพื่ออวดรูปโฉมของเราให้ปลาตัวอื่นๆได้เห็น เป็นเวลาเดียวกันกับปลาที่อยู่ฝั่งแม่น้ำยมุนา ก็คิดว่าเราเนี่ยมีความงามมากกว่าใครๆ เราได้ยินปลาหลายตัวพูดว่าฝั่งแม่น้ำโน้นมีปลาสาวสวยหลายตัว ถ้าเช่นนั้นวันนี้เราจะว่ายไปไกลกว่าเดิม เพื่อที่จะอวดรูปโฉมของเรากับปลาสาวๆนั้น เมื่อคิดเช่นนั้น ปลาทั้งสองตัวต่างก็แหวกว่ายออกมาไกลกว่าเดิมจากที่ตัวเองเคยว่าย แล้วปลาทั้งสองตัวก็ว่ายมาเจอกันในพื้นที่ที่แม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันพอดี ปลาทั้งสองตัวต่างก็พูดคุยและอวดรูปโฉมของตนว่าตัวเองนั้นงามกว่าคนอื่น ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน ต่างฝ่ายต่างบอกว่าตนเนี่ยงามกว่าใครๆ ทะเลาะกันอยู่นาน ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้ว่าปลาตัวไหนสวยงามที่สุดในสองแม่น้ำนี้ ปลาทั้งสองตัวเหลือบไปเห็นเต่าแก่ตัวหนึ่ง นั่งอยู่ในโขดหิน จึงพากันเข้าไปเพื่อที่จะให้เต่าแก่นั้นตัดสินว่า ปลาตัวใดสวยงามกว่ากัน ทั้งสองก็เลยแหวกว่ายเข้าไปหาเจ้าเต่าแก่นั้น แล้วเล่าความที่ปลาทั้งสองตัวนี้ไม่สามารถที่จะตัดสินได้ว่าใครงามกว่ากันให้เต่าแก่ฟัง เจ้าเต่าแก่เมื่อได้ฟังเช่นนั้น ก็ตอบกลับปลาทั้งสองตัวไปว่า โอ้ พวกเจ้าทั้งสองตัวนั้น ต่างก็มีความสวยงามกัน แต่ถ้าจะให้เราตัดสิน เราคิดว่า เรานี่แหละสวยงามที่สุด เมื่อปลาทั้งสองตัวได้ยินเต่าแก่ตัดสินเช่นนั้น ก็ไม่พอใจเต่า พากันอมน้ำแล้วมาพ่นใส่เต่า จนทำให้เต่าต้องว่ายน้ำหนีไปไกล และในที่แห่งนั้นได้มีเทวดาสิงสถิตอยู่ใต้ต้นไม้ ท่านได้เห็นเหตุการณ์โดยตลอด จึงปรากฏกายแล้วแผ่เมตตาให้กับปลาทั้งสองตัว และเต่าที่เข้าใจผิดกันให้เห็นธรรม แล้วต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายกันกลับไปในที่อยู่ของตนตามเดิม สุดท้ายปลาทั้งสองตัวนั้นได้เกิดมาเป็นภิกษุหนุ่มสองรูป ส่วนเต่าได้เกิดมาเป็นภิกษุแก่ และรุกขเทวดาผู้อยู่ฝั่งแม่น้ำคงคาผู้เห็นเหตุการณ์ ได้เสวยพระชาติมาเป็นพระพุทธเจ้าค่ะ